เลิกทำตัวน่าสงสารได้แล้ว ถ้าเจ้าอยากไป ก็รีบไปให้พ้นหน้าข้าซะ ถ้ากล้าฟื้นพลังได้ถึงระดับสามดินแดนสวรรค์ ข้าจะสังหารเจ้าทันที
ข้ารู้ว่าข้าควรอยู่ในสภาพนี้
ใช่แล้ว การที่เจ้าติดตามพวกเรา กลุ่มของเราทั้งหมดเกือบย่อยยับภายใต้กำมือเจ้า และเจ้าหลิงยู่ ไอคนหน้าไม่อาย ทรยศเพื่อนของเขาซะได้ ตระกูลมากมายนับไม่ถ้วน ถูกสังหารด้วยมือของตระกูลดาบศักดิ์สิทธิ์ เจ้าสมควรที่อยู่ในสภาพน่าสมเพชเช่นนี้แล้ว ข้าควรปล่อยให้เจ้าตายไปซะ ไม่น่าทำให้มือของข้าต้องแปดเปื้อนที่ไปช่วยเจ้าเลย
ข้าขอร้อง คืนนี้อย่าไล่ข้าไปเลย ข้ารับประกันว่าจะจากไปในวันพรุ่งนี้เช้า ข้ารู้ว่าข้าทำบาปกรรมมามากมาย ข้ารู้ว่าข้ามันไร้ค่า แต่เจ้าช่วยชีวิตข้า ข้าเป็นหนี้ชีวิตเจ้า ข้าสัญญาว่าจะชดใช้ให้เจ้าอย่างแน่นอน ข้าตระหนักถึงบาปของข้าดี จากนี้ไปข้าจะไม่ทำเรื่องชั่วช้าอีกต่อไปแล้ว
พอแล้ว ข้าอนุญาตให้เจ้าอยู่ที่นี่แค่คืนนี้เท่านั้น พรุ่งนี้เจ้าต้องรีบไปทันที
ขอบคุณ ขอบคุณ
ด้วยชุดเกราะเกล็ดมังกรน้ำแข็ง และพลังแห่งดวงดาราที่ปกป้องข้าอยู่ จึงไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรง ข้าน่าจะฟื้นพลังจนหายดี หลังจากพักฟื้นสักหนึ่งคืน เพื่อความปลอดภัย ข้าควรจะรีบไปก่อนที่นางตื่น
เขากำลังหลับลึกอยู่งั้นหรอ ท่านหญิงยอดกระบี่ ตื่นเร็ว
ใครกัน
ผู้ใต้บังคับบัญชามาที่นี่ เพื่อพาท่านหญิงยอดกระบี่ออกไปจากที่นี่ ท่านหญิงยอดกระบี่ ทำยังไงกับชายผู้นั้นดี ต้องการให้ข้าสังหารเขาไหม
ไม่จำเป็น ไหนๆข้าก็อยู่ที่นี่แล้ว ชายคนนี้ได้ถูกอาคมเสน่ห์ของข้าแล้ว เขาได้กลายเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของข้าแล้ว เจ้าไม่เห็นหรอ ว่าเขาช่วยข้าเฝ้าทางเข้าถ้ำ
จริงด้วย อย่างที่คาด ยอดกระบี่หมิงยู่
แล้วเจ้าล่ะ อยากเล่นจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกับข้าหน่อยไหมล่ะ
อะไรนะ
เจ้าอยากเล่นอะไรสนุกสนุกกับข้าที่นี่คืนนี้ไหม
แน่นอน ข้าอยาก ไม่ไม่ไม่ ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่กล้า
อย่ากลัวไปเลย มานี่สิ ข้าจะเล่นท่ายากให้ทั้งคืนเลย
ทำไมถึงฆ่าเขาล่ะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนของเจ้าหรอ
เขาไม่ใช่คนจากตระกูลดาบศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตาม เขาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาท่านทูต ขององค์จักรพรรดิ ถ้าเราปล่อยเขาไป ท่านทูตจะมองออกว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าเลยต้องสังหารเขาเพื่อความแน่ใจ
ทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้ล่ะ
ข้าไม่ใช่คนเนรคุณ ไม่มีอะไรหรอก เจ้าเป็นคนช่วยชีวิตข้าไว้ ข้ารู้ว่ามันยากสำหรับเจ้าที่จะเชื่อข้า ในสายตาของเจ้า ข้าคือคนโหดร้าย ข้าเหนื่อยแล้ว หลังจากหลายปีมานี้ แม้ว่าจะมีผู้ขอความช่วยเหลือมากมายรอบตัวข้า ไม่มีใครเลยที่พึ่งพาได้ ขอให้ข้าติดตามเจ้าไปได้ไหม ข้ารู้ว่าเจ้าไม่สนใจในตัวข้า แต่ถ้าเจ้ายอมให้ข้าติดตามไปด้วย ข้าจะไม่เรียกร้องใดๆ แม้ว่าเจ้าจะให้ข้าเป็นคนรับใช้
พอแล้วสำหรับลูกไม้ของเจ้า ยอดกระบี่หมิงยู่ ถ้าสตรีพูดเรื่องโกหกมากมาย จะไม่มีใครเชื่อนางอีกต่อไป เมื่อนางเริ่มพูดอย่างจริงใจ
ก็ดี งั้นจับข้าเป็นตัวประกันสิ เจ้าไม่ต้องเสียอะไรนี่ พอข้าสวยไม่พองั้นหรอ
ยอดกระบี่หมิงยู่ วิธีการของเจ้าอาจจะใช้ได้ผลดีกับคนอื่น แต่มันใช้ไม่ได้ผลกับข้าหรอก
ไม่มีโอกาสสำหรับข้าแล้วหรอ แม้ว่าข้าพยายามกลับตัวเป็นคนใหม่
เลิกคุยเรื่องไร้สาระได้แล้ว เจ้าฟื้นตัวได้ดีขึ้นแล้ว รีบออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ ยอดกระบี่หมิงยู่ เจ้ารู้จักหนุ่มที่ชื่อเจ้าฮวนไหม
เจ้าฮวนเหรอ เจ้ากำลังพูดถึงบุตรชายของสยามมงกุฎราชกุมารเจ้าฮวนใช่ไหม
เขาคือบุตรชายของสยามมงกุฎราชกุมารเหรอ
ข้าได้ยินมาว่าตระกูลขนนกสีฟ้าของเจ้าถูกโจมตีโดยกองทัพราชรถมังกร ในเวลานั้นเราก็งงเหมือนกัน ว่าทำไมตระกูลขนนกสีฟ้าถึงเป็นที่สนใจอย่างมากจากกองทัพราชรถมังกร เขาซ่อนอยู่ในตระกูลเจ้างั้นหรอ มันกล่าวได้ว่าองค์จักรพรรดิยังคงใช้ผู้เยี่ยมยุทธอย่างไม่หยุดหย่อนเพื่อดำเนินการต่อสู้กับตระกูลขนนกสีฟ้า จักรพรรดิขึ้นครองราชย์มาตลอดหกสิบปี สิบปีก่อน เรื่องในราชสำนักมากมายถูกมอบหมายให้สยามมงกุฎราชกุมารรับเมื่อสามปีก่อน จักรพรรดิกลายเป็นคนที่มีความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์อย่างฉุนเฉียว และเขามีราชโองการว่าสยามมงกุฎราชกุมารวางแผนที่จะปลดเขาจากตำแหน่ง โดยปราศจากโอกาสที่จะได้รับการโต้แย้งข้อกล่าวหา สยามมงกุฎราชกุมารผู้ซึ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในฐานะกษัตริย์ที่ชาญฉลาด ถูกประหารชีวิต เมื่อคนคุ้มกันขององค์จักรพรรดิค้นดูในเรือนอาศัยของสยามกุฎราชกุมาร พวกเขาพบว่า พระมเหสีได้ฆ่าตัวตายไปแล้ว บุตรชายของสยามมงกุฎราชกุมาร หลานชายขององค์จักรพรรดิเจ้าฮวนได้หายตัวไปโดยไร้ร่องรอย สองสามปีมานี้ จักรพรรดิได้ส่งคนออกตามหาเจ้าฮวนในที่ต่างๆ ถ้าเขาอยู่กับเจ้า งั้นมันก็อธิบายได้แล้วว่าทำไมราชสำนักถึงส่งกองกำลังเข้าโจมตีตระกูลเล็กๆเช่นเจ้า
จักรพรรดิองค์นี้สังหารแม้แต่สยามมงกุฎราชกุมาร และยังส่งผู้ติดตามไปสังหารหลานของเขาอีก ประพฤติเลวทรามอะไรเช่นนี้ ไม่แปลกใจเลย ที่คฤหาสน์ผู้พิทักษ์ทิศเหนือก่อกบฏ เนื่องด้วยเจ้าฮวน เป็นบุตรชายของสยามมงกุฎราชกุมาร ในจารึกโบราณของเขา ต้องมีต้นกำเนิดของเขาเขียนไว้อย่างแน่นอน
จักรพรรดิองค์นี้ แสดงตัวตนให้เห็นว่าไร้หัวใจ และไม่มีเกียรติ ซึ่ง ทำให้ผู้คนในราชสำนักสลดใจเป็นอย่างมาก ด้วยที่คฤหาสน์ผู้พิทักษ์ทิศเหนือก่อกบฏ เช่นเดียวกับขุนนางศักดินาต่างๆที่ลุกฮือขึ้นตอบโต้ ข้าบอกได้เลยว่าอาณาจักรเจ้าใกล้ถึงจุดจบแล้ว
แล้วตระกูลดาบศักดิ์สิทธิ์ล่ะ ไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกับจักรพรรดิหรอ
ตระกูลดาบศักดิ์สิทธิ์ มักจะกวัดแกว่งดาบเพื่อองค์จักรพรรดิอยู่เสมอ เราไม่เคยเข้าไปพัวพันกับข้อพิพาทภายในราชสำนัก ตระกูลดาบศักดิ์สิทธิ์ยอมจำนนต่อผู้มีอำนาจสูงสุดของแผ่นดิน แต่เราไม่ได้กังวลว่าใครจะเป็นผู้มีอำนาจ มีข่าวหรือว่า เราจะยอมจำนนต่อใครก็ตามที่เป็นผู้สังหารองค์จักรพรรดิ
ตระกูลดาบศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ที่ฉลาดหลักแหลมอย่างแท้จริง
ในความรู้สึกของตระกูลดาบศักดิ์สิทธิ์ ตราบเท่าที่ได้รับผลประโยชน์ใครๆก็สามารถเสียสละได้ เรากำลังจะไปที่ไหนหรอพี่ชาย
เข้าไป
ข้าแตกต่างจากพวกนั้น เจ้าอาจจะดูถูกข้า แต่อย่าเหมารวมข้ากับคนพวกนั้น แม้ว่าข้าไม่รู้ว่าองค์จักรพรรดิกำลังวางแผนอะไรอยู่ ข้ามีลางสังหรณ์ว่า มันเกี่ยวข้องกับหอคอยแห่งเทพถึงสวรรค์ในเมืองหลวงของจักรวรรดิอย่างแน่นอน
หอคอยแห่งเทพถึงสวรรค์ ทำไมเจ้าถึงแน่ใจ
สำหรับคนที่ทำอะไรเช่นนี้ มันเป็นเพราะว่าอำนาจ เงินตรา หรือความเป็นอมตะ เขามีอำนาจและเงินตรามาตั้งเนิ่นนานแล้ว จึงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ ถ้าเขามองเห็นหอคอยแห่งเทพถึงสวรรค์ ซึ่งตามตำนานจะมอบความเป็นอมตะให้กับผู้ที่ไปยังยอดของหอคอย มิฉะนั้น เขาคงไม่จัดการประลองยุทธหอคอยเทพทั่วทุกที่ในอาณาจักรอย่างใจจดใจจ่อหรอก
การประลองยุทธหอคอยเทพเหล่านี้คืออะไร มีอะไรในหอคอยเทพนี้อีก
เจ้าไม่รู้อะไรจริงๆหรอ การประลองยุทธหอคอยเทพ ถูกจัดขึ้นในสถานที่ต่างๆ โดยสถาบันต่างๆ เฉพาะผู้ที่มีพรสวรรค์มากที่สุด จะได้ไปที่เมืองหลวง เพื่อเข้าร่วมประลองในการแข่งขันประลองยุทธหอคอยเทพรอบสุดท้าย อัจฉริยะที่อยู่ในสิบอันดับแรก จะได้รับสิทธิ์เข้าไปในหอคอยเทพ มีสมบัติเล็กน้อยกระจัดกระจายอยู่รอบๆภายในชั้นที่หนึ่งถึงชั้นที่ห้า สมบัติส่วนใหญ่ ถูกผู้เยี่ยมยุทธมากมายเอาไปหมดแล้ว แต่มีเพียงไม่กี่คน ที่ตระหนักถึงอันตรายของหอคอยแห่งเทพถึงสวรรค์ คนเหล่านั้น ผู้ซึ่งเข้าไปชั้นที่หกของหอคอยเทพ แทบไม่มีใครกลับมาอย่างมีชีวิต เพื่อความเป็นอมตะและคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดไป คือความฝันของผู้คนมากมาย ใครจะรู้ว่ามีกี่คนที่เสียชีวิตจากการตามหาความฝันที่ไม่จีรังนี้
ข้าไม่ได้มีแรงที่จะสนใจในสิ่งเลวทรามที่จักรพรรดิชั่วได้ทำไว้ ตอนนี้ความปลอดภัยของตระกูลข้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถ้าเจ้าหายดีแล้วก็ออกไปก่อนได้เลย
เจ้าออกไปคนเดียวในสภาพเช่นนี้ไม่ได้ มีการดักซุ่มโจมตีและกับดักมากมาย ทุกที่ทั่วเมืองซวนหยิน ยิ่งไปกว่านั้นท่านทูตก็ประจำการอยู่ที่นั่นด้วย เขาเป็นผู้เยี่ยมยุทธผู้ซึ่งสามารถเอาชนะ คนที่อยู่ในระดับเก้าดินแดนสวรรค์ขั้นปลายได้พร้อมกันสามคน
งั้น ความแข็งแกร่งของเขาก็เปรียบเทียบได้กับแม่นางช่างกวน ถ้าเป็นเรื่องจริง มันเป็นเรื่องยากแล้วที่จะรับมือกับสิ่งนี้ ในขณะเดียวกัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ